ผมไม่สนใจโซเชียลหรอก ผมไม่แคร์ด้วย เพราะว่าผมว่าความ บนศาลยุติธรรมผมไม่ได้ว่าความ บนโลกโซเชียล ผมไม่เป็นทนายผมเป็นทนายที่ไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์คดีของใคร ดูได้นะครับแล้วทุกคนที่เอ่ยมาว่าผมสนิทกับอัจฉริยะ ทนายตั้มเนี่ย หมอปลาเนี่ยนะครับทนายไพศาลเนี่ยครับทุกคนยังไม่รู้เลยผมจะเอาหรือไม่เอา แม้แต่เมื่อวานหนุ่มกรรชัยเนี่ยยังโทรมาที่สำนักงานผมเลย บอกว่าตกลงพี่อนันต์ชัยจะเอาหรือเปล่า ไปถามหนุ่มกรรชัยดูนะ หนุ่มกรรชัยยังสงสัยเลย ผมยังไม่บอกเลย นะครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับลุงพลอย่าโกรธผมคุณต้องกลับไปถามลุงพล สิ่งที่ผมพูดนั้นมันจริงหรือไม่จริง ดวงวิญญาณน้องโยโย่เนี่ย ยังมาขอความช่วยเหลือจากผมเลย คุณจริงไม่จริงคุณไปถามนายสาธรพุทธชยงเลยครับ แกพูดกับผมอย่างนี้จริงๆนะครับ นี่แหละครับผมอยากจะบอกแค่นี้นะครับนักข่าวมีอะไรจะถามไหมครับ
ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้อะค่ะ ทางลุงพลติดต่อมาที่ทนายทนายจะ รับหรือว่าไม่รับยังไงคะ
ไม่รับเลยครับ
ถ้ามาขอโทษหรือว่ามีการมาแถลงข่าวโดยฝั่งลุงพลเป็นกิจจลักษณะนี้ก็จะไม่ให้โอกาสแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีทางครับเพราะว่า คือตอนนี้ ผมอยากจะบอกนักข่าวนะครับ ไม่ว่าผมจะว่าความ เป็นทนายให้ลุงพลหรือไม่ ลุงพลเขาก็มีเงินแล้วล่ะ ในการที่ขายของ ถูกไหม ถูกไหมครับ แล้วถามนี่ถามความจริงนี่ เมื่อคุณมาขายของเนี่ยหาเงินมาสู้คดีเนี่ย ประชาชนทั้งประเทศเขารู้เลยว่าอนันตชัยแน่นอน เฮ้ยกลายเป็นว่าผมเนี่ยเป็นทนายหน้าเงินหรือไง ก็ผมบอกแล้วไง ความยุติธรรมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่ต้องใช้เงินก็ได้ ขอให้คุณเป็นคนดี ผมมีความเมตตาคุณขนาดไหน สิ่งที่คุณทำกับผมเนี่ยผมไม่ใส่ใจเลยเพราะผมมีกรรมฐานเป็นอารมณ์ เมื่อคืนตอนเช้าตี 3ผมเดินสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิวันนี้ขอพร นะครับผมทำเป็นประจำวันไหนผมไม่ได้ทำผมจะเป็นจะตายเลยในเรื่องธรรมะเนี่ย คนที่จะให้ผมว่าความเนี่ยครับคุณรู้ไหมครับ บางคนไปบนเจ้าแม่กวนอิมนะ บนพระบนเจ้านะ อยากให้ทนายชัยรับทำคุณคงไม่รู้หรอก ผมไม่อยากเล่าให้ฟังครับเยอะมากที่คนเขาบนบานศาลกล่าวจะให้ผมมาว่าความเนี่ยผมไม่ใช่คนเก่งนะ แต่ผมไม่ทำชั่ว ผมถือศีลห้าทุกวัน ผมละอายต่อบาปผมบวชมา4 ครั้ง หนึ่งในนั้นคือ1 พรรษา อยู่ในถ้ำเดือนหนึ่งเดินจงกรมตั้งแต่ตี 1ยัน6 โมงเย็นเลย ผมหาตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ปริศนาที่ผมเขียนเนี่ยนะครับ คำตอบมันคือวันนี้แหละครับ ให้ใจผมก่อน คุณต้องให้ใจผมก่อน และผมบอกได้เลยคดีนี้เนี่ยสบมยอเลยครับ ไม่มีปัญหาสำหรับผมเลย และกว่าจะสืบนู่นแหละปีนึงเนี่ย คุณพลาดโอกาสอย่างแรงเลยนะ พลาดมากๆเลย เพราะคุณมัวแต่ไปทำนู่นทำนี่แต่คุณไม่เคยใส่ใจอนันตชัยเลย คุณต้องเอาใจมาหาผมสิ อ้อนวอนผมสิ ผมอาจจะไม่คิดตังค์คุณแม้แต่บาทเดียวก็ได้ ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้ครับ แค่นี้แหละมีอะไรจะถามไหมครับ
ทนายครับว่าถ้าเกิดอย่างนี้เท่าที่มองดูในยุทธจักรของการว่าความในประเทศไทยเนี่ยนอกจากทนายอนันตชัยแล้วคนที่พอจะช่วยลุงพลได้ตอนนี้มองเห็นทางไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ ผมอยากจะบอกลุงพลนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทนายที่มีชื่อเสียงเลย ทนายเขามีฝีมือเยอะแยะ ทนายเก่งเยอะมาก นะแต่คุณต้องให้ใจเขาให้ความจริงเขาให้เกียรติทนาย ที่ผมดูนะ คนหนึ่งที่ผมมองอ่ะคือทนายสมเกียรติ ผมไม่รู้จักเขานะ แต่ผมรู้ว่าเขาเป็นคนโอเคนะพูดชัดถ้อยชัดคำและมีความจริงใจ แล้วเขาเนี่ยสัมพันธ์กับ ลุงพลในการส่วนตัวคนนี้น่าจะเป็นทนายให้นะ น่าจะเป็นทนายให้กับคุณลุงชัยพลได้ดีที่สุด นะครับคนนี้ที่ผมมองนะ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปหาทนายที่มีชื่อเสียงหรอกครับทนายที่เก่งๆที่ดีมีความสามารถเยอะแต่ขอให้คุณทำ3ข้อ